สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กรรมติดจรวด ประชาธิปัตย์แพ้เลือกตั้งซ่อม พลังประชารัฐ ปรปักษ์ในคราบมิตร ปารีณากระทืบซ้ำ ความพ่ายแพ้ของพรรคประชาธิปัตย์ต่อพรรคพลังประชารัฐ ในการเลือกตั้งซ่อมเขต 3 นครศรีธรรมราช คือความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องของพรรคประชาธิปัตย์ที่ว่าเป็นความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าจุดเริ่มต้นแห่งการพ่ายแพ้สัมผัสได้อย่างเด่นชัดในเดือนมีนาคม 2562 เพียงแต่พรรคประชาธิปัตย์มิได้สำเนียกและมิได้รู้ตัว หากว่าเมื่อประสบกับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2564 ภายในพรรคประชาธิปัตย์ยังมิได้สำเนียกยังมิได้รู้ตัว นั่นคือหายนะอันใหญ่หลวงของพรรคประชาธิปัตย์มีความจำเป็นที่ภายในของพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่ผู้อาวุโสระดับนายชวน หลีกภัยและนายบัญญัติ บรรทัดฐานตลอดจนนายเทิดพงษ์ชัยนันท์จักต้องตระหนักมีความจำเป็นที่แกนนำสำคัญไม่ว่านายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์จะต้องตื่นรู้ยอมรับต่อสภาพความเป็นจริงอันถดถอยยอมรับต่อสภาพการพ่ายแพ้ที่ประสบอย่างต่อเนื่องและร้ายแรงมากยิ่งขึ้นเป็นลำดับทั้งจากอดีตและที่จะประสบต่อในอนาคตความพ่ายแพ้ของประชาธิปัตย์เริ่มต้นจากพรรคประชาธิปัตย์ตื่นตระหนกต่อความพ่ายแพ้อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่การเลือกตั้งเมื่อเดือนมกราคม 2544 เป็นต้นมาเป็นความพ่ายแพ้อย่างหมดหนทางสู้กับพรรคไทยรักไทยจึงเริ่มหันเหไปยังวิธีการต่อสู้ที่ทำลายตนเองนั่นก็คือการเอ็นเอียงเข้าไปมีส่วนร่วมกับขบวนการรัฐประหารอันมีการวางแผนและเคลื่อนไหวอย่างแยบยลนับแต่รัฐประหารเมื่อเดือนกันยายน 2549 กระทั่งเมื่อเดือนพฤษภาคม 2557 แต่ในเบื้องต้นอาจดำเนินการแบบอีแอบต่อมาได้เข้าร่วมอย่างอึกทึกครึกโครมแม้ผลระยะสั้นจะได้เป็นรัฐบาลแต่ระยะยาวกลับกลายเป็นเครื่องบั่นทอนและทำลายไม่เพียงแต่ก่อให้เกิดความแตกแยกภายในหากแต่ยังทำให้เกิดความอ่อนแอเสื่อมทรุดและหมดศักดิ์ศรีลงเป็นลำดับความพ่ายแพ้ที่ประสบในการเลือกตั้งซ่อมเป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆอันเนื่องแต่การตัดสินใจที่ผิดพลาดภายหลังการเลือกตั้งเมื่อเดือนมีนาคม 2562 ด้วยการเข้าร่วมกับรัฐบาล เพราะว่าในที่สุดก็แพ้ภัยตัวเอง และแพ้ต่อพรรคพลังประชารัฐ อันเป็นปรปักษ์ในทางการเมืองที่มาในคราบของมิตรอันร้ายกาจ นี่ย่อมเป็นการรุกอันทรงพลังยิ่งจากพรรคพลังประชารัฐ ขณะที่ปารีณายกผลเลือกตั้งซ่อมนคร สอนมารยาทเทพไทย บอกที่ผ่านมาประชาธิปัตย์มีไหม มาของบ นายกก็ให้ นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กหลังพรรคพลังประชารัฐ ชนะการเลือกตั้งซ่อม จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยระบุว่า #สอนมารยาทในโซเชียลถามกันเยอะว่าชนะเลือกตั้งซ่อมภาคใต้ในถิ่นประชาธิปัตย์ได้อย่างไร ตอบ ชนะได้เพราะกระแสลุงตู่และนำทัพด้วยลุงป้อม ถามกันเยอะอีกว่ามารยาทมีไหมไปส่งแข่ง ตอบ ที่ผ่านมาเจ้าของเขตนี้คือเทพไทย มีมารยาทแค่ไหน ในบรรยากาศที่ประชาธิปัตย์มาของบจากครม.นำโดยนายก เยอะและท่านก็ให้ ดังนั้นนี่อาจถือเป็นการสอนมารยาทเทพไทยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ